เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองครับแมวสาวสุดเซ็กซี่ทาร่า
Now ask anyone for Tommy, everybody.
อะไรครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแมวทาร่าครับในโหมดผ่อนคลายครับโหมดระเบิดนั่นเองคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยตั้งแต่ตัวละครทาร่าเข้ามาเนี่ยฮะผมยังไม่เคยเอามาจัดในโหมดนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลองหน่อยก็แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวรอจับคู่สักครู่หนึ่งนะครับ มาครับผมคุณผู้ชมได้ครู่สักทีนะครับ พวกแกเตรียมตัวตายได้ใช่ไหมฮะเจ้าหนูทั้งหลายบอกเลยฉันจะใช้แส้ฟาดก้นพวกแกให้ ไปกันครับ มาครับผมคุณผู้ชมครับเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ต้องดื่มหรอกน้ำยาโลเปิดก่อนได้เปรียบสวยสวยยังไงยังไงวางกับดักไปวางกับดักไป ยังไง คอมโบตอนนี้นะสวยเลยสวยเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงโดนระเบิดตุ้มตามไปดิตุ้มตาม นั่นแหละนั่นแหละเอาดิ เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้แส้ผมมันสามารถโดนระเบิดได้ด้วยเหรอมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมองไม่ทันเลยทีเดียวเชียวฮะจังหวะนี้ยังไงช่วยเพื่อนไหมเดี๋ยวดื่มก่อนขอดื่มมั่ง หนูดื่มไปเยอะเลยขอดื่มมั่งนะอ่ะมาช่วยมาช่วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตุ้มตามเลยเอายังไงยังไงอ้าว AFK เหรอไม่นะ ก็ไม่ AFK โอ้โหจังหวะมันได้ว่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมานี่มานี่จะหนีไปไหนจ๊ะ เฮือกเฮือกเฮ้ยเดี๋ยวมาดีดกีตาร์มาดีดทำไมตรงนี้ ไม่อยากฟังเว้ย โอเคดื่มน้ำยาโร่มาก่อนนะครับผมอัพแซ่มาเลเวล3แล้วจังหวะนี้ยังไงแซ่ cooldown เร็วโอ้โหกรงนกผมไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อาการหนักกว่าคุณผู้ชมแล้วผมปายัดกรงอีกเอายังไงยังไง สวยสวยนั่นแหละนั่นแหละขอบ้างโอ้โหอะไรวะไม่โดนเป็นไปได้ยังไงอะอะไรกันเนี่ยไม่โดนใช่ไหมตีเลย ใช้เซ่ฟาดไม่โดนก็ต้องตีนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ยังไงหนีไปไหนหนีไปไหนไอ้หนูมานี่ <laughs> แกจะหนีไปไหน ช่วยกันไปตรงนั้นน่ะชอบช่วยกันนักใช่ไหมฮะชอบช่วยชอบช่วยใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมมาจังหวะมันได้ จังหวะมันได้เหรอไม่ได้แล้วดิไม่ได้แล้วดิ <laughs> เจอไปแบบนี้ยังไงล่ะ เดี๋ยวผมต้องเอาน้ำยาโร่มาก่อนนะฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยจะมาใช้ดาบเหรอฮะนักกระบี่เจอรี่ขอโทษทีนะ skill counter ของแกไม่สามารถทำอะไรแส้พิฆาตของข้าได้หรอก โอเคไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งอ่ะมาเนียนอยู่งี้ตูมตูม ทำลายโล่ไปคุณผู้ชมฮะอ้าวเป็นตัวล่องหนแต่ไม่ยอมกด skill เลยนะเราอ่ะ ฮะมี skill ล่องหนไว้เพื่อใช้บ้างก็ได้ เดี๋ยวตายเราไม่มีโอกาสได้ใช้นะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนหวดไปโบ๊ะไป แซ่จังหวะนี้ใกล้ๆเลยเดี๋ยวเรียบร้อยครับผมระยะเผาขนเก็บ4ไปโอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยตัวละครแมวสาวสุดเซ็กซี่ทาร่า คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักเกมก็แล้วกันนะครับผมโอเคไปกันครับ มาครับผมคุณผู้ชมฮะใส่ก่อนได้เปรียบนะครับเปิดก่อนได้เปรียบเอาดิไม่ต้องมาดื่มหรอกน้ำยาโล่ไม่ต้องมาดื่มเอาตัวนี้ก่อนเลยนะฮะตัวนี้ไม่ได้คุณผู้ชมสวยสวยนั่นแหละเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเก็บมาหนึ่งเก็บมาหนึ่งไหมจังหวะนี้เรียบร้อยอะไรอะไรอะไรปามาดิปามาดิแน่จริงครับโอ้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 มันเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่เดี๋ยอะไรอะไรมานี่สิมาใกล้ๆมาขอดื่มขอดื่มหน่อยน้ำยาโล่ ให้แต่หนูดื่มนะฮะแมวดื่มบ้างอ่ะโอเค วางก่อนวางก่อนโอ้โหเรียบร้อยกรงนกผมเรียบร้อยเรียบร้อยกรงนกผม ตุ้ม คอมโบต่อเนื่องคุณผู้ชมครับมา อัพ skill แซ่เลเวล3ครับผมหายตัวมาช่วยกันเปล่าฮะยังไงพวกแกยังไง ระเบิดตูมตามทำไมมันระเบิดเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวขอดูซิน้ำยาอะไรคุณผู้ชมน้ำยาอะไร ตุ้มสวยสวยสวยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมฮะผมช้าไปนั่นไงผมว่าแล้วมันทิ้งระยะห่างกันเกินไปตู้มาฝรั่งมายังไงก็ต้องกดด้วยโอ้โหโดนเปล่าวะเดี๋ยวนะ ตีโดนศัตรูโอ้ล้มตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะอันนี้ไม่ใช่3 2 1เฮ้ย เอาไม่ล้มอ่ะมันถึกว่ะคุณผู้ชม มันถึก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 มาฝรั่งผมมามาฝรั่งผมมา ยังไงยังไงยังไงเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้นะฮะตัวนี้มันป่วนจัดๆคุณผู้ชมดูกรงนกผมดิกรงนกผมจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยโอ้ไม่นะ ถ้าทาร่าไม่มี skill ไอ้แซ่นี่ผมว่าทาร่าก็ไม่ต่างอะไรจากแมวทั่วไป <laughs> นะคุณผู้ชมว่าไหมคือ skill 2ของทาร่าเนี่ยฮะ skill จุ๊บอ่ะมันแบบไร้ค่ามากๆนะ <laughs> คือมันใช้ยากอ่ะมันจะไร้ค่าก็ไม่ใช่นะคุณผู้ชม ใช้ยากนะฮะจังหวะใช้มันต้องดีจะจัดนะดีจะจัด เอาไปขึ้นเอาไปขึ้น โอ้โหอะไรวะ ต้องโดนบ้างแหละโดนบ้างแหละเอาโดดมาโดดเป็นลิงเลยนะโดดเป็นลิงเลยนะมานี่ดิมานี่ดิโอ้โหกรงนกผมไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะจะรอดหรือเปล่าฮะดื่มมาน้ำยาอะไรผมได้ยินเสียงมันต้องขนมาคุณผู้ชมมันต้องมาช่วยเพื่อนมันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจุดไว้รอจุดไว้รอนะฮะว่าแล้วผมว่าแล้วผมมาแล้วนะฮะยังไงโอ้โหยังไง ยังไงสักตัวต้องโดนมั่งแหละต้องโดนมั่งแหละ แซ่พิฆาตทำดีมากโอเคจะผูกเก้าอี้ต่อเลยฮะจังหวะนี้ยังไงไล่มนมาแล้วคุณผู้ชมมันไล่มนมาแล้วว่ะไล่มนมาแล้วว่ะ พีชีพเด็กเงี้ยพีชีพไปสวยนั่นแหละตัวตายตัวแทนน่ารักมาก <laughs> สมน้ำหน้าอยากมาช่วยเพื่อนดีนัก เฮ้ย โดนด้วยโดนด้วยคุณผู้ชมฮะเป็นไงฮะจังหวะ pro player เรียบร้อยครับผมมา เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ก็แล้วกันนะโอเคฮึบ เอาไงเอาไงโอ้ช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วช่วยกันไหมช่วยกันไหมรอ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 เอาดิเอาดิโดดมาเฮ้ย ไอเราก็คิดว่าแต่ช่วยกันแล้วยังไง สุดท้ายพวกแกก็ตายจนหมดจนได้นะ <laughs> บอกแล้วชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับแมวทาร่านะครับโอเคคุณผู้ชมฮะจบเกมไปเดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อเขาหลุดนะครับผมอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับนะ
A few moments later.
โอเคคุณผู้ชมผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะถึงหลุดก็เหลือแค่ตัวเดียวน่าจะสู้ได้อยู่นะครับนะโอเคจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราชนะแล้วเย้ เป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามแต้มนี่ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับนะเอาตรงๆนะตั้งแต่ผมเล่นหนูโหมดนี้มานะฮะนะไม่เคยชนะเลย <laughs> ผมคิดว่าโหมดเนี้ยแมวมันได้เปรียบว่ะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยเนาะผมว่านะครับนะถ้าทีมหนูมากัน4คนเนี่ยยังไงก็มีโอกาสชนะสูงนะครับนะถ้าแรนดอมมาเนี่ยเล่นกับเพื่อนที่ไม่เข้าขากันหรือยังไงนะฮะก็มีโอกาสแพ้เยอะนะครับนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมฮะส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย